สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้รอพ่อใหญ่ย้อนไปซื้ออันอาหารเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวตีก็จะพาพี่น้องเข้าป่าอีกคือเก่าจ้ะ เนาะค่ะเดี๋ยวไปจอเบิ่งเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องมันยังลองออกได้หลายจ้ะยานมันเฒ่าก่อนนะจ๊ะเนาะ ชาร์จแบตเตอรี่ไปนำจ้ะ เนาะค่ะ เราจะไปเก็บเห็ด ผึ้งหวานกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ผึ้งหวานก็เก็บให้มันปูจ้ะนะคะเพราะว่าทางนั้นมันจะมีเห็ดผึ้งหวานค่อนข้างหลายเนาะจ้ะเนาะปีที่แล้วที่เก็บได้หันหลายเนาะค่ะแต่ว่าพ่อใหญ่บ่รู้ว่าเพิ่นจะขับไปถึงหันบ่ถ้ากลับไปบ่ถึงกะจอดเก็บให้มันปูข้างๆหันนะคะ เดี๋ยวไปลองดูนำกันเนาะค่ะเนาะว่าป่าที่ตีจะไปนะคะมันจะพอเห็ดผึ้งหวานบ่เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ได้กะเห็ดมันปูค่ะพี่น้องบ่พลาดแน่นอนจ้ะค่ะเราลุ้นกันในป่าเลยนะคะเนาะ มาเบิ่งเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง อุ้ยไม่ทันแกะ แกะ eat ดูสิ one
Come eat?
Yeah, one, two, three, four.
Eat.
Eat already.
Okay.
Yeah. เห็นแต่ตอมันจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเอ้ยห้าดอกอุ้ย ห้าดอกไม่เหลือสักดอกเลย ไปดู go อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย โอ้พี่น้อง แกะกินหมดมาท่านแกะจ้า โอ้ย นอนนอนนอนนอ แต่ว่าพอเฮ็ดอันนี้ถึง อันนี้จ้ะ อันนี้เพิ่นก็บ่กินฮะ เพิ่นก็หูของแซ่บเนาะ แกะก็ได้พี่น้องเอ้ย ฮู้ว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บเซ้ยแหม ไปจ้ะ นี่ นี่ เหลือตาแกะ เหลือตาแกะพี่น้อง นี่จ้า เหลือตาของนางแกะค่ะ เห็ดผึ้งออกหลายคักเนาะ ปีนี้แม่จ้ะเบิ่งเด้อตรงนี้ก็สิบ่ย่างอีกเด้อค่ะ โดนกินเรียบ อู้นี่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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดอกนึงนั่นนี่จ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยดอกหน่อยเพิ่น แกะบ่ทันกินจ้ะ แกะบ่เห็นเพิ่นจ้ะ ดอกน้อยแกะบ่ทันเห็น เหลือไว้คนกินอยู่พี่น้องเอ้ย ที่จะเก็บไปฝาก ลูกชายพ่อใหญ่จ้ะเพราะว่าที่จะไปเยี่ยมเพิ่นแหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องอุ้ยนี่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  ว้าว นี่จ้า นี่จ้า ดอกงามๆจ้าสองดอก อันนี้เห็ดผึ้งอะไรเห็ดผึ้งหวานแม่นบ่บ่แม่นจ้ะ ตะมุตะมิ ไปอีกไปเอาไปอีก อู้พี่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 ดอกนึงอยู่พี่จ้ะ ว้าย อู้ นี่ แต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูจ้ะ นี่ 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 อู้ นี่เห็นบ่ โดนกินไปแล้วตัวนี้ บ่เหลือจ้ะ จะได้แบบอยู่รอดหน้ารอดตาเพิ่นก็สิกินเนาะพี่น้องเนาะ พ้อขาลาย นี่จ้ะ เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่เรามีทางนี่ ชุบชุบชุบ นี่ค่ะ เห็นบ่ แป๊บเดียวเอง เดียวเองจ้ะ ชุบชุบชุบ ไปจ้ะ โง่ขึ้นหาพ่อใหญ่จ้ะ น้องบ่ทันอีกแล้วจ้า เบิ่ง กินเรียบ กินเรียบ เหลือแต่ตอ เหลือแต่ตอพี่น้อง เจอแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊า โอ้ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นั่นสองดอกจ้า นี่เห็นไหม อันนี้แกะไม่เห็นจ้า อันนี้แกะไม่เห็น อันนี้แกะไม่เห็นค่ะ แกะไม่เห็นแต่คนเห็นจ้ะ นี่ นี่จ้า ถ่ายรูปกันพี่น้องงามๆจ้ะ เก็บค่ะ เก็บ ถ่ายเรียบร้อยจ้ะ หมานพี่น้อง หมานเฮา นี่ ฟังเสียงดึงปวด ดึงผุ่น ดอกนั้นก็โดนกินแล้วพี่น้องเอ้ย สิพาเบิ่งจ้ะ สิพาเบิ่ง เนี่ย เห็นบ่ ฮอยกินจ้ะ เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้าย นี่เด้พี่น้อง อันนี้แม่นบ่นี่ แม่นบ่ นี่แม่จ้ะ โอ้ แม่นอยู่ตัวนี้ เพิ่นเสียจ้ะพี่น้องนี่ เน่า ปูน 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 เจออีกแล้ว สองดอก สามดอก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สี่ดอก ห้าดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย พาด นี่ อุ้ย อันนี้เสียจ้ะ นี่ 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 ข้างล่างหลายดอกเลยจ้ะ ว้าย อู้ ปูน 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 พี่น้อง บักหลาย บักหลาย อันนี้เลย อย่าว่าตีเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องว่า โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ พี่น้อง หลายดอกจ้ะ พี่น้องสิว่าตี คือตื่นเต้นแท้ติว่า ตีบ่ค่อยได้เก็บเห็ดดอกจ้ะ พี่น้อง อันนี้เสียจ้ะ อันนี้บ่เสีย เอา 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 อันนี้บ่เสียจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องสิ พ้ออีก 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 เอาไว้นี่ก่อนจ้ะ เดี๋ยว เพีย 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 พี่ เห็นบ่ อย่างงามจ้ะ พี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ โอ้ พี่ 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 อันนี้เอาจ้ะ นี่ นี่ เป็นเสียงแกะ นี่พี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ ดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่ เอาไว้สักก่อนจ้ะ เอาดอกนี้ ว้าย เห็ดผึ้งหวานออกหลายคักพี่น้อง นี่อีกบ่ ว่ายุงหมดแล้วค่ะ ไป เจ้า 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 ป้าพี่น้อง มันออกหลายเด้อจ้ะ มึงดู ดู ฮอยกินค่ะพี่น้อง ฮอยกินหรือมันฮอยคนเอานี่ นี่ นุ่น ฮอยกินค่ะ มันเป็นฮอยคนเอาดอก คนเขาบ่เอาจังซี่ดอกจ้ะ ฮอยกินคักๆ เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้องเนี่ย เบิ่งดูจ้ะ โอ้ย มันตีมาทันเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ใหญ่เพิ่นเลาะหาอีกหม่องหนึ่งจ้ะ ที่พาพี่น้องหาอยู่ ป๊าด พี่เด้ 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 พี่น้อง นี่ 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 อันนี้เพิ่นก็บ่กินเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดขาค่ะพี่น้อง มีดเอามานำอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้ตัดดอก อยากหาเห็ดก่อน ดูดิพี่น้องเนี่ย เนี่ย รอยกิน รอยกิน แต่ว่านี่ ดอกนี่ นี่จ้ะ ได้บ่นี่ ได้อยู่เด้ ได้อยู่เด้ นี่ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่ได้ดอก พี่ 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 พี่จ้ะพี่ ดอกน้อยน้อยๆ เลยจ้ะ นี่ค่ะ เอาไว้ก็บ่ยั่งค่ะพี่น้อง แกะกินคือเก่าจ้ะ ไปเลย นี่ ไข่เพิ่นจ้ะ ไข่เพิ่น โอ้ นี่ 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 อีกบ่ อีกบ่ พี่โดนเตะ โดนเตะพี่น้อง โดนเตะ นี่ เห็นบ่ บ่ได้ ว้า หลายคัก หลายคัก เนี่ย รอยกิน รอยกิน เบิ่ง เน่าเสียไปก็มีจ้ะ นี่เด้ ดอกนี้นี่ คุณเด้จ้ะ You see ไหมยอน Nej, I see stensopp. โอเค เป็นยังฝากคันทะเลนจ้ะ I see stensopp มียะ โอ้ย I see มียะ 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 นี่ See mye. En it แกะ it mye også. พ่อใหญ่บ่เห็นเด้อจ้ะ พี่เดี๋ยวย้อนเห็นเต็มอยู่ย้อน โอ้ย ตั้งหลายดอกย้อน นี่ โดนกินไปแล้วนี่จ้ะ นี่ พี่ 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 ข้างล่างพี่ นี่จ้ะ Kremle นี่ นี่ Yeah, I go, I walk a little bit up. I know they have. เป็นไง พ้อคันทะเลนไหมจ้ะ คันทะเลน คันทะเลน โดนแกะเตะไปแล้ว เก็บไป ฝากลูกชายพ่อใหญ่จ้ะ โดนกินพี่น้อง โดนแทะ แทะหัวเหลือแต่ขาจ้ะ ขาก็เอาคือเก่า แสงแดดส่องตาพี่น้องบ่เนาะจ้ะ โอ๊ย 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 โดนเหยียบไปแล้ว ไม่เหลือแล้วจ้า เหยียบทั้งเหยียบทั้งกินจ้ะเนาะ นี่เนาะ ทั้งเหยียบทั้งกินไปเลย ไม่เหลือเลยจ้า นี่เด้ เหลือให้เฮาอยู่จ้า แอบอยู่ ถ้าไปแอบก็สิโดนฉกแล้วจ้า <laughs> สองดอกตัวนี้พี่น้อง ที่เห็นดอกเดียวจ้ะ นี่ ปีมาหาก็น้องสาวพ่อใหญ่มื้อปีนั้นจ้ะ ดูอีก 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 พยายามขับรถนำก้นตีไปจ้ะ เก็บเอาหม่องที่เคยเก็บทุกปีพี่น้องจ้ะ หม่องนี้มาบ่ทันจ้ะ โดนกินไปเรียบร้อย ลูกก็บ่มีจ้ะ โดนกินหมดเลย มาไม่ทัน มาไม่ทัน ป่ามันเคยออกนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นป่าต้นสนเด้อจ้ะ แต่มันก็ออก มันออกทุกปีเนาะ พี่น้อง เก็บมันเหยียบจ้ะ เหยียบแล้วละ บ่แม่นเก็บแล้วค่ะ เหยียบแล้วเรียบร้อย หัวเปเลยจ้ะ กำลังสังเกตว่ามันเห็ดอีหยังซั่นใดเดี๋ยวนี้ ให้น้องสาวเราเคยเก็บอยู่นี่นะจ๊ะเนาะ ไป ดูต่อจ้ะ อันนี้ แต่ก็มีเหลืออยู่จ้ะ เพิ่นอาจสิบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ พุ้นนะคะ โดนแหนไป หลายดอกอยู่เด้ แล้วติดใต้ขาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้เอาไปก่อนจ้ะ พี่น้องว่าเห็นใต้ขาให้เบิ่งใกล้ๆแน่ เบิ่งดูพี่น้อง แหนจ้ะ แหน แหน ใต้ขาให้เบิ่งใกล้ๆแน่พี่น้องว่า อุ้ย พี้จ้ะพี่น้อง พี้จ้ะ สองดอก สามดอก ว้าว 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 โอ้ สี่ดอกไหม สี่ดอกไหม หนึ่งดอกตรงนี้ สองดอกตรงนี้ สามดอกตรงนี้ งามๆ จ้ะ มาเก็บนำกันจ้ะ พุ้นแล้ว แดด แดดส่อง แดดส่องพี่น้อง มื้อนี้มีแดดจ้ะ ฝนตกกะแดดออก เห็ดออกดีจ้ะ เบิ่งดู ดอกงามๆ ตุปุติปิตะปะเลยจ้ะ เบิ่งดู ดอกส่ำนี้ติมักๆ มันจับเต็มไม้เต็มมือดีพี่น้อง นี่ ดอกส่ำนี้จ้ะ มาดูอีก มันมีอีกบ่ มันมีอีกบ่ มีแต่เห็ดตายเบื่อจ้ะอยู่นี่ เนี่ยค่ะ งามๆ เด้ ยังกินบ่ได้เนาะ เอานี่เด้พี่น้อง กำลังสิย่างหาตะกร้าค่ะ แสดงว่าหม่องนี้ได้ห้าดอก นี่ค่ะ สรุปว่าตรงนี้ได้ห้าดอกจ้ะ เบิ่งดู นี่ นี่ เก็บไปกดฟังทางผล อู้ นี่เด้ดอกหนึ่ง หกดอกจ้ะ เก็บไปแล้วนะคะ จุ่มนะ นี่เด้ ดอกนั่งใส่พอดีกันเลยจ้ะ เบิ่ง มีบ่ ตรงนี้ได้หกดอกจ้ะ เบิ่งดู ดอกงามๆ จ้ะ เดี๋ยวคลำเบิ่งอีกก่อนจ้ะ เผื่อเจอ อู้ นี่ เจ็ดดอก นี่ดอกที่เจ็ดอยู่นี่ เห็นบ่ พอดีใส่กันเลยจ้ะ อ้าย จุ่มเดียวได้เจ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ย คลำไปคลำมาก็ได้จ้ะ เบิ่งเด้อ ใส่ส่ำกันเลย สิให้เบิ่งจ้ะ นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกนี่จ้ะ ใส่พอดีกันเลย ไปหาต่อค่ะพี่น้อง ม่วนๆ จ้า แล้วดอกหนึ่ง โอ้ ป่านี้ไม่มีเห็ด อันนี้บ่มีอันมากินพันจ้ะ นี่ อู้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่บ่พี่น้อง นี่บ่ นี่ แสดงว่าป่านี่บ่มีแกะมากินแท้เลยแน่นอนจ้ะ นี่ นั่งไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ย นี่ อันนี้เป็นแฝด แฝดจ้ะ แฝดจิ๋ว นี่ ขอโทษหลายๆ ด้วยค่ะ บ่ได้ตัดขาพี่น้องเบิ่งดอกจ้ะ มาค่ำไหมคะ มาค่ำแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาจะ 6 โมงแล้วค่ะ แต่มันยังสว่างอยู่ มันยังไม่มืดค่ะ ป๊าด พี่น้อง เป็นไปได้จั่งใด จุ่มเดียวแบบ 10 ดอกไหมจ๊ะ แต่ก็โดนกินไปแน่แล้วค่ะ โดนกินไปแน่แล้ว นี่สองดอกตรงนี้ โดนกินไปนี่ นี่ นี่ นี่ดอกนึง โดนกินไปจ้ะ เอา เดี๋ยวตีลองหาอีกก่อนนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง เห็ดกระปุกนี่จ้ะ กินได้เด้อค่ะ หลายคัก มึงดู อ่อนๆ แก่ๆ ก็มีจ้ะ นี่ หลายแฮง เดี๋ยวจะไปหาเห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้ย นี่พี่น้อง ใครมาเก็บไปแล้วนี่ โดนอะไรกินไม่รู้ อันนี้เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดมะนาวจ้ะ นี่ดอกงามๆ มะนาว ตอนนั้นเฒ่าแล้วจ้ะ ของที่มักพี่น้อง เห็ดมะนาวนี่จ้ะ หลายดอกเด้ โอ้ นี่เด้อจ้า พอแล้ว นี่จ้ะ นี่ เห็นโดนแกะกินไปหลายดอกอยู่จ้ะ นี่ ไปตัดขาแล้วจ้ะเนาะ หาก่อนจ้ะ หาก่อน เราจะพากันกลับบ้านแล้วจ้ะ หาอีกหน้อยหนึ่งค่ะ จ้ะพี่น้อง มา มาหากันอีกจ้ะ เบิ่งดู โดนเตะไปแล้ว บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย โดนเกะ โดนกินไปแล้วจ้ะ อู้ เห็นแล้ว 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 เนี่ย โดนกินไปหลายดอกแล้วจ้ะ ปีนี้มาบ่ทันแกะเลยจ้ะพี่น้อง แกะเร็วกว่าจ้ะ จะเห็นโดนกินไปหลายดอก นี่ นี่ดอกนี้บ่ได้โดนจ้ะ ดอกนี้กำลังสิขึ้นมา นี่ เดี๋ยวจักหน่อยถ้าเกิดว่าอันนี้ก็โดนกินคือเก่าค่ะ มา หาอีก อุ้ย ตกใจพ่อใหญ่ย้อน เจ้าจาม ปีแล้วได้อยู่นี่แหละจ้ะ เห็นบ่ ฮอยกินจ้ะ อิหยังนี่พี่น้อง แม่นบ่ แม่นบ่นี่ แม่นจ้ะ สองดอกนี่ แม่น นี่ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่ โดนกินนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ มาบ่ทันอีหลีจ้ะ ป่าใดที่มันบ่มีแกะนะคะ มันมีเด้เห็ดนะคะ ป่าใดที่มีแกะบ่ค่อยได้กินหรอกจ้ะ แกะเพิ่นกินหมด จ้า จีได้มาเนาะจ้ะเนาะ ดอกงามๆ ค่ะ ชุดนี้นั่นจ้ะ เรากำลังกินเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวอันตีจะไปตัดขาให้เบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ตีจะกลับบ้านแล้วค่ะ มันค่ำแล้วจ้ะ จะทุ่มกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ พ้อกันอยู่บ้านจ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็ดที่ตีเก็บมาจ้ะ โอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องปีนี้ค่ะ สุใจจุใจเลยค่ะ เดี๋ยวมาตัดขาให้เบิ่งไกลๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง FC ขอมาค่ะ อยากเห็นตัดขาใกล้ๆ ว่าซั่นว่า มื้อนี้ก็บ่ต้องเห็นหน้าเห็นตากันเนาะค่ะ ตัดขาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาตัดบ้านจ้ะ เดี๋ยวมาตัดบ้านค่ะ พอเข้าป่าแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง เข้าป่าไม่นานจ้ะ เอาลูกไว้นำน้องอาเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วก็ตีกับแม่ใหญ่ไปส่งเนาะจ้ะเนาะ อยากเข้าป่ายามมื้อแลงจ้ะ นะคะ ตัดขากันค่ะ ดอกสวยๆ ไปพ้อกลุ่มหนึ่งเกือบ 10 ดอกจ้ะ พ้อไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย จุ่มเดียวนั่นนะ หวานจ่วยๆ จ้ะ พี่ก้อยแล้วก็ไปเก็บคือกัน เก็บหลังบ้านเนาะ หลังบ้านตีก็มีจ้ะ ตีพ่อได้ไปอันนี้อยู่พี่น้อง บ่ได้ไปเบิ่งอีกอยู่จ้ะ ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ เบิ่งนะ นิ้วก้อยบ่ได้ทาพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องว่า ทาดีๆ ก็บ่ทา มันหมดจ้ะ มันเดี๋ยวมันขาด มันได้แค่ 9 นิ้ว นิ้วที่ 10 บ่ได้จ้ะ มันหมดพอดี เอามันหลุดเอาไปเล่นหมด เห็ดผึ้งหวานนี่อยู่ไสก็มีเนาะจ้ะเนาะ ออกกันหลายคักหลายแน่ เบิ่งดู อะไรกินไม่รู้นี่ ทาดละค่ะนี่ ทาดเจาะเพิ่น ตะปุตะปิไซส์เดียวกันหมดเลยจ้ะ อันนี้ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะคะเนาะ น้องอย่าเบิ่งไกลๆ จ้ะ ตัดขา เห็ดฟินๆ ตะปุตะปิ <laughs> แต่หัวพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดดีใจปานหยัง ปานได้เจอทองคำจ้ะ ตัดให้เบิ่งหน่อยหนึ่งจ้ะ ชึบชึบชึบ ตั้งกล้องมันบ่ได้มุมพี่น้อง ตั้งไกล พี่น้องก็บ่เห็นตัดขาเห็ดจ้ะ ตั้งไกลก็บ่เห็นหน้าตา ต้องเอาสองอันนี้นะคะเนาะ สองกล้องสองโตจ้ะ เบิ่งดู งามนะพี่น้องเนาะ ได้ใส่นี่มาหมดดอกนี่เนาะ คือสิแจ่มจันทร์เลยค่ะ นี่มีสีเหลืองๆ เลยจ้ะ เอาออก นี่เนาะ ตัดออกจ้ะ มันมีแมง ถ้ามันขึ้นที่แบบแห้งๆ แน่จะเป็นจั่งซี้จ้ะ โอ้ เสียดายเด้ หนอนพี่น้อง หนอน ทั้งหนอนทั้งอันนี้ เอิ้นอีหยังนี่พี่น้อง อันสีเหลืองๆ นี่จ้ะ ที่บ่ฮู้เนาะ เชื้อราก็บ่แม่นจ้ะ เพิ่นเอิ้นอิหยังน้อ นี่ ตัดออกก็จะงามอยู่จ้ะ ชึบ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  โจโก้เจเก้อยู่พี่น้อง พี่น้องถามเพิ่นมา ถามติมาบ้าน อันหยังเกาะ ตั้งเจอคือคือหยังอะติ <laughs> แปลว่าหยังวะติ เจอคือ ตั้งเจอคือก็ตั้ง ตั้ง นะ ภาษากลางคือว่าหยังพี่น้อง ตั้งเจอคือไหมจ๊ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ สิเว้ากลางนำเขาก็บ่ได้จั่งซี้ล่ะ ย้อนบ่คิดคำบ่ออกพี่น้องเอ้ย เว้าอีสานหลายคนก็ว่าแต่อีสานบัดทีนี้ <laughs> พี่น้อง ขามันใหญ่ๆ หัวมันน้อยๆ นี่ โอ้ย สะออนแฮง ตุปุติปิอยู่ แล้วเราก็สิตัดขาเห็ดหนังไก่ให้ดูหน่อยนึงนะจ๊ะ เพราะว่าได้มาหน่อยนึงจ้ะ มาหน่อยนึง หน่อยนึง ไข่ตัดไข่ สวยๆ ช่วงนี้ก็สิได้เบิ่งเห็ดมันปู เอ้ย เห็ดผึ้ง เอ้ย ผึ้งหวานไปก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเห็ดมันปูค่อยเบิ่งนำก้นเนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนเห็ดผึ้งหวานก่อนจ้ะ อยากไปเก็บแหม มันหลายคักปีนี้ เห็ดผึ้งหวานค่อยพาไปนำก้นจ้ะ ป่าหิมะก็บ่ทันได้พาไปดอกค่ะ ที่จริงเห็ดผึ้งหวานให้มันออกจั่งซี้เนาะ ป่าหิมะก็สิออกเด้จ้ะ ที่ว่าสิออกไปหมดเนาะ ฟินแฮงพี่น้องเอ้ย จุ่มเดียวกันเนี่ยนี่ค่ะ ขาอ้วนๆ จั่งซี้ จุ่มเดียวกันเลย จุๆ จ้ะ จุๆ บ่ได้ตัดออกมาจากป่าดอกจ้ะพี่น้อง ไปเก็บก็ฟ้าวๆ ค่ะ มันค่ำแล้วเนาะ เก็บมากะ ไปก็ 6 โมงกว่าแล้วจ้ะ กว่าจะกลับบ้านก็ทุ่มหนึ่ง คาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หมดมื้อหมดเว็นจ้ะ บ่ได้เข้าป่าเลย ไปตอนค่ำๆ เบิ่งเด้อ ตัวน้อยๆ ก็มีหนอนจ้ะ ได้บ่น้อ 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 เอาคือเก่าจ้ะ เนี่ย เห็นบ่ หนอนพี่น้อง หนอน ไม่ได้ ไม่ได้ ดอกน้อยๆ ก็มีหนอนเนาะจ้ะ ต้องเอาออก ถ้าบ่ออกมันก็กินไปหมดจ้ะ ไป เดี๋ยวตัดขาเห็ดหนังไก่ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หนังไก่ เห็ดหนังไก่ น้องไก่ได้มาดอกสวยๆ จ้ะ นี่มันพอได้แก่แล้วจ้ะ มันแก่มันสิมีหนามเนาะ กำลังออกจ้ะ โอ้ย บ่ต้องตัดหญ้าเลยพี่น้อง มันบ่สกปรกจ้ะ นี่ กรึบๆ เลยจ้ะ นี่มันสิเริ่มขูดออกจ้ะ ขูดออกจั่งซี้ หั่นแล้วก็ไปต้ม ต้มแล้วก็มายำ มาผัดกะเพรา หรือว่าจะทำแหนมก็ได้ค่ะ แซ่บ สิลองเฮ็ดห่อหมก แซ่บบ่พี่น้อง ห่อหมกเห็ดแม่จ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่ได้ติวะ เบิ่งขาเห็ด สมบูรณ์แฮงพี่น้อง แล้วตัดขานี่ก็จะขอตัวไปนะจ๊ะเนาะ มันสิคลิปสิยาวไปพี่น้อง เอาพอหอมปากหอมคอจ้ะ นี่ค่ะ สวยๆ นะคะ คลิปนี้ก็ติขอไปก่อนนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กำลังใจการให้คลิปให้ตินนะจ๊ะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ